แล้วถามหน่อยแล้วที่ยังไม่มีลูกเพราะว่าเรามีแผนแบบจะไปประกวดนางงนางงามอะไรกับเขามีไหม
ใช่เห็นนางงามเชียร์เนี่ย
อ๋อ
เขาเชียร์ว่าจะเอาเรา
เขาเชียร์กันหนักมากเลยเธอคิดว่าครั้งนี้ฉันไปประกวดแล้วฉันจะโชคดีเหรอ
ฐานเสียง ปูไปรยาเบ้าหน้าขนาด
เอ
ไม่
นี้
อ
ไม่รู้นะฉันไม่รู้นะ
ลูกสาวพระพรหม โอ้ย
โอ้ฉันต้องลำลืมเลยอ่ะฉันต้องลำลืมเลย
โอ้แล้วไม่ป้อมต่อ
มี คนติดต่อมามีแต่ว่า
เออ
ยังแบบ ก็เออเนาะแบบยังนี่เพิ่งผอมลงมาเดี๋ยวเขาใจเย็นก่อนได้ไหมแบบผอมลงมา8 โลจะไปเรียนนี้ก่อนได้ปะ
เออ โห แบบเยอะเลย
โอเคท่านโลกในฝันแบบโอ้ถ้ามีความมั่นใจมากกว่านี้โอเคใครๆก็อยากเป็นแบบ ของสวยของงามที่มีแบบ brains beauty แล้วก็แบบ
อืม
ทำให้คนไทยภาคภูมิใจอะไรเงี้ยอีก 50%คือมองถึงอายุตัวเองแล้วก็มองว่าหนึ่งความจำก็ไม่ได้ดีมาก่อนแล้วสอง
อ๋อ เวลาตอบคำถาม
สองสองตอนเดิน แต่เดินชิบชับชิบชับชิบชับเนี่ยอาจจะแบบ
เออ
full turn
กลัวไม่สับ
กลัวมึนนิดหนึ่งเวลาเราตอนนี้
อ่า
เราลุกเร็วเราก็มีแบบเฮ้ยไปหนึ่งนะใช่เธอจริงๆเธอจริงๆ36นะ
หน้ามืดนะ โก
yes ถึงข้างนอกเธอถึงข้างนอกจะดูเด็กอะ
หกแล้วเหรอ
ถึงข้างนอกดูเด็กแต่รับประกันว่าอวัยวะข้างในอะเริ่มตามวัยแล้วด้วยเพราะว่า
จริงเหรอ
จริง
36
เออ
Amazing you look like
right I know crazy.
ฉีดยา
<laughs>